สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิสุทธิ์ ลิ่มสุวรรณ ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 เลขที่ 52 โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเรื่องโจทย์ลิมิตนะครับ ที่พวกเราได้ศึกษาในตอนม.6 ครับผม โอเคนะครับ เรามาดูโจทย์กันเลยนะครับผม โจทย์ข้อนี้บอกว่าลิมิตของลำดับอนันต์ตืดๆนี่นะครับ มีค่าเท่าใดนะครับผม เอาละครับ เรามาเริ่มทำกันเลย อย่างแรกเลยที่เราจะสังเกตในโจทย์คณิตศาสตร์นะครับ คือเราจะต้องดูว่าโจทย์นั้นถามอะไรนะครับผม ก็นี่ครับ โจทย์ถามลิมิตของลำดับอนันต์เราก็เขียนเลยนะครับ ลิมิต ของ an โดย n เข้าใกล้ infinity นะครับ ซึ่งตัวลิมิตตัวนี้นะครับ ก็จะเท่ากับพจน์ที่ไกลแสนไกลของ a หรือว่า a infinity นั่นเองนะครับ เพื่อเป็นการง่ายครับ เราจะเขียนแทนด้วย a infinity นะครับผม a infinity ครับ ให้เราดูแนวโน้ม จากลำดับนี้นะครับ ว่า a infinity จะเป็นตัว อะไรยังไงกันแน่นะครับ ก็จากที่ดูมานะครับ a infinity ก็จะเท่ากับ 2 คูณด้วย square root 2 คูณด้วย square root 2 คูณด้วย square root 2 ไปเรื่อยๆ จนไม่จบนะครับผม เอาละครับ แล้วเราดูต่อมานะครับ เราก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างของสมการเลยครับ ก็จะได้ a infinity ยกกำลังสองเท่ากับ ตรงนี้ก็จะเป็น 2 ยกกำลังสองก็จะเป็น 4 นะครับ 4 แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็ใส่วงเล็บไว้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็หลุดมาจาก square root ก็จะกลายเป็น 2 นะครับ แล้วก็ root 2แล้วก็ root 2นะครับผม ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ ยกกำลังสองแล้ว แล้วตัวนี้ก็ยกกำลังสองมา ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ครับ จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยครับ ในวงเล็บ ตัวเนี้ย จะเท่ากับ a infinity เราย้อนกลับไปดูข้างบนนะครับ จะเท่ากับ a infinity นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็แทน a infinity ไปในวงเล็บนี้ เราก็จะได้ a infinity ยกกำลังสองเท่ากับ 4 a infinity นะครับ ได้อย่างนี้นะครับ ต่อมา เราจะหาค่าของ a infinity นะครับ เราก็ทำได้โดยการ หาร ด้วย a infinity ตลอดทั้งสองข้างของสมการนะครับผม เราก็จะได้ a infinity เท่ากับ 4 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบก็คือลิมิต ของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity จะเท่ากับ 4 หรือ พจน์ที่ไกลแสนไกลของ a หรือว่า a infinity นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 4 เป็นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ครับผม จะเห็นได้ว่าโจทย์ลิมิตไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ เพียงแต่เราทำความเข้าใจแล้วมันฝึกฝนทำกันบ่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ